สวัสดีครับ Dream service mdf วันนี้มี ข้อมูล ที่อยากมาเล่าสู่ กันฟัง ก็เป็นรถ Yamaha gt125 มีปัญหา เกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงมันไม่ขึ้น ก็ทำการตรวจเช็คแล้วก็พบปัญหาอยู่ที่ เซ็นเซอร์หรือเป็นค่าความต้านทานที่ ติดตั้ง อยู่กับชุดลูกลอย อยู่ที่เรือนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงมันมีปัญหา มันสกปรก แล้วก็ขามันหัก ทีนี้เราจะมาดูวิธีการตรวจเช็ควัดค่าความต้านทานดู มันมีวิธีการตรวจเช็คยังไง ก่อนอื่นท่านต้องมีมัลติมิเตอร์เป็นแบบดิจิตอลหรืออนาล็อกก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวกหรือท่านถนัด ก็ถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย 1 ปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัด โอห์ม ย่านวัดโอห์ม ปรับไปที่ย่านวัดโอห์ม หลังจากปรับไปที่ย่านวัดโอห์มเสร็จก็ให้เอา ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เรือนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงตั้งขึ้น เอาตั้งขึ้นเพื่อให้ลูกลอย มันอยู่ในตำแหน่งที่น้ำมันหมด หรือมันอยู่ในตำแหน่งที่น้ำมันน้อยที่สุด หลังจากนั้นนำขั้วบวกของมัลติมิเตอร์ ไปแตะที่ ปลั๊กสายไฟที่เรือน ปั๊ม มันจะมีปลั๊ก สายสีดำ ให้เอาขั้วบวกไปแตะที่สายสีดำ เอาขั้วลบไปแตะที่สายสีเขียว ค่าที่อ่านได้ในระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ต่ำสุด ต้องอยู่ที่ 90 ถึง 100 โอห์ม 2 ให้เรา เลื่อน ลูกลอยเกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ดันขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ สูงสุด หลังจากดันขึ้นไปเสร็จให้เรามาอ่านค่าที่มัลติมิเตอร์ ค่าที่อ่านได้ต้องอยู่ที่ 4 ถึง 10 โอห์ม อีกครั้งนะครับ ปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัดโอห์ม แล้วนำขั้วบวกของมัลติมิเตอร์ ไปแตะที่สายสีดำ นำขั้วลบไปแตะที่สายสีเขียว ตั้ง เรือนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นเพื่อให้ ลูกลอยอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำสุด หลังจากนั้นอ่านค่าที่อ่านได้บนมัลติมิเตอร์ ค่าที่อ่านได้ต้องอยู่ที่ 90 ถึง 100 โอห์ม หลังจากนั้นค่อยๆดัน เกจวัดหรือค่อยๆดันลูกลอยเลื่อนขึ้นไปจนสุด เลื่อนขึ้นไปจนสุดปุ๊บก็มาอ่านค่า ค่าจะสังเกตได้ว่าค่ามันจะเปลี่ยนแปลงหรือค่ามันจะน้อยลง มาตรฐานของมันจะอยู่ที่ 4-10 โอห์ม จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าค่าที่อ่านได้ มันไม่อยู่ใน มาตรฐาน หรือ มันไม่สามารถอ่านได้เลย ค่ามันไม่ขึ้นเลย นั่นแสดงว่า เซ็นเซอร์ หรือชุดหน้าสัมผัสลูกลอยที่มันเป็นแผงค่าความต้านทานเนี่ยมันมีปัญหาให้ทำการเปลี่ยนใหม่ เราจะไปหามือสองมาใส่ก็ได้ หรือเราจะซื้อ ชุดเรือนมาใส่ก็ได้ ถ้าไปหาของมือสองเราต้องทำการวัดซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบเข้าไป นะครับต้องทำการวัดและเช็คซะก่อนก่อนที่จะประกอบเข้าไป สำหรับวิธีการวัดค่าความต้านทานของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง วัดค่าความต้านทาน ชุดลูกลอยวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงของ Yamaha gt125 ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝาก ติดตามชมคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ